สวัสดีครับวันนี้พามาดูรถเตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันครับคันนี้จะส่งไปยังกรุงเทพมหานครนะครับเป็นรถ Test Drive นะครับที่เราได้ทำการขายให้ลูกค้านะครับราคาไม่ถึง 500,000 บาทนะครับจากราคาเดิมตัวท็อป 639,000 บาทนะครับคันนี้เป็น MY 2020 นั่นเองนะครับนำมา ขายให้กับลูกค้านะครับในราคาพิเศษนะครับแล้วก็ได้ดอกเบี้ยแบบรถมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับดอกเบี้ยเดียวกันนะครับซึ่งจะถูกกว่าดอกเบี้ยที่เป็นของมือสองอยู่มากพอสมควรนะครับ เรียกว่า ต่างกันถึง1% ถึง2% กันเลยทีเดียวนะครับไปดูกันครับว่าเราแต่งอะไรไปบ้าง เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ หน้าตาของรถนะครับเราแต่งด้วยสเกิร์ต Drive 68 Plus นั่นเองนะครับเป็นสเกิร์ตรุ่นที่สวยมากๆนะครับแล้วก็ถือว่าแพงนะครับในอันดับต้นๆนะครับผมของบรรดาสเกิร์ต Almera ทุกๆรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ คันนี้ลูกค้าก็ได้แต่งพิเศษนะครับด้วยชุดแต่ง Drive 68 Plus นะครับสวยงามอย่างนี้เลยนะครับ เป็นลักษณะของสีดำคลิปสีแดงแบบนี้และยังมีท่อคู่นะครับเป็นท่อหลอกนะครับผม และรถ Test Drive นะครับซื้อรถ Test Drive คุ้มยังไงนอกจากราคาพิเศษแล้วก็ได้ ในส่วนของ ดอกเบี้ยเท่ากับรถใหม่แล้วนะครับสิ่งที่จะได้ก็คืออุปกรณ์ตกแต่งครับที่ให้มากับรถ ซึ่งเป็นของแท้โรงงานนิสสันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์นะครับกันศาสตร์ก็ของแท้ทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นกันศาสตร์แท้นะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆนะครับ และได้คิ้วลาย Kevlar นะครับคิ้วขอบประตูนะครับคิ้วกันรอยประตูตรงนี้นะครับเป็นลาย Kevlar กันเลยทีเดียว ตรงไหนอีกนะครับที่ได้ของแต่งแท้อีกบ้างนะครับ มาดูที่ประตูด้านหลัง มาดูที่ฝากระโปรงท้ายนะครับก็จะได้ ตัวกันรอยนะครับเป็น Kevlar นะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์แต่งแท้จากนิสสันมอเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นสเกิร์ตนะครับไม่เกี่ยวนะครับ มาดูด้านในกันต่อนะครับอุปกรณ์ที่มาจาก ของแท้เลยนะครับ สครับเพลทกันรอยชายประตูนั่นเองนะครับ คุ้มๆนะครับ ถ้า เรา ไปแต่งเองก็ค่อนข้างมีมูลค่าพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นสครับเพลทอย่างดีเลยนะครับเป็นของแท้เป็นสแตนเลสด้วยนะครับ มาดูภายในกันต่อครับ อันนี้เป็นการแต่งหุ้มหนัง หุ้มหนังเข้าไปนะครับ เป็นลักษณะของดำแดงแบบนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ ของเดิมเป็นเบาะผ้าแล้วก็สีเบจนะครับ คันนี้ได้ เป็น ทำเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ หุ้มสีแดงสลับนะครับ แบบนี้สวยมากๆนะครับ คอนโซลคันเกียร์นะครับ ได้ครบเลยแผงข้างประตู ทั้งหน้าหลังนะครับ